สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าของเมญ่านะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวเทศกาลของอ่าเทศกาลของอ่าตรุษจีนกันนะคะ วันนี้ เอาปิดดีกว่า นี่นะคะโคมไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ข้างในห้างกันของวันนี้เขามีงานตรุษจีนกันนะคะ แล้วก็มีโคมไฟตกแต่งหลากหลายมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะเชิญค่ะ
อาห้างเมญ่านะคะจะอยู่ตรงกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ เป็นห้างที่สวยงามแล้วก็ทันสมัยมากเลยนะคะ อันนี้ก็อันนี้คือเราเข้ามาในห้างแล้วนะคะ ก็จะเจอนะคะเวทีเล็กๆของอ่างานตรุษจีนนะคะ แต่เก๋มาค่ำแล้วเนาะ ก็จะไม่มีเทศอ่ากิจกรรมที่เขาการแสดงนะคะ น่าจะจบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็มาฝากนะคะทุกๆคนนะคะ ใครที่อ่าไม่ได้มาเที่ยวงานนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงข้างหน้างานนะคะ ก็จะมีอ่า งานนะคะ จะมีเป็นอ่าเทพีมังกรนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ รอบๆของงานนะคะอ่าน่าจะมีกิจกรรมนะคะ แต่ว่าวันนี้เก๋มาอ่าดึกนิดนึงนะคะ กิจกรรมเขาก็เลยจบไปแล้วนะคะ อาตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมของเวทีนะคะ เวทีอ่าเทศกาลตรุษจีนนี่เองนะคะ ก็อ่าเดินดูนะคะ ข้างหลังนั้นนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะมีงานแสดงนะคะ แต่วันนี้น่าจะจบไปแล้วนะคะ มาไม่ทันนะคะ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มังกรนะคะ มังกรสวยๆนะคะ แล้วก็เวทีแห่งนี้นะคะฝากทุกคนใครที่ไม่ได้มาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีนที่ห้างเมญ่าเชียงใหม่นะคะก็เก็บภาพสวยๆนะคะมาฝากกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเวทีเล็กๆนะคะ ที่ข้างหลังข้างข้างหน้าจะมีงานนะคะ แต่ข้างในเขาก็จะมีกิจกรรม แต่ตอนนี้จบไปแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะมีวันถัดไปนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพราะเราอยู่แค่ชั้นล่างเนาะ ชั้นที่อ่า ชั้นหนึ่งนะคะ พอดีอ่ามาค่ำแล้วนะคะ เพราะว่าก็เลยไม่ได้เดินดูทั่วๆนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ เวทีแห่งนี้นะคะมาฝากทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวเทศกาลตรุษจีนในวันนี้นะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่เมญ่านี้เขาจัดวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะคะ ก็ยังมาเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าด้านหน้าของห้างเมญ่านะคะ จะมีเป็นซุ้มขายของกินอยู่นะคะ จัดวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนี้นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ